อ้าวคุณ stream มาเหรอ
ใช่ขึ้นละ
โอ้
2 ทุ่ม
อ้าว
ไม่บอกไม่กล่าว
แล้ว
เขาจะได้เห็นพลังอันยิ่งใหญ่ของคุณนี้แล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน
<laughs> ใช่
นี่
อะไรนะ
ดูเน็ตความปิงเราสิคะ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากเลย
สักพักหนึ่งเขาปิงประมาณ
หลอนเลยแหละ
<laughs>
999อ่ะ
เฮ้ย มันเกิน
คุณ
999 มาแล้วด้วยซ้ำ
อย่าโชว์ปฏิหาร 999นะ อย่าทำอย่างนั้น
มัน
มันเกินมาแล้ว
มัน 2,000เลยอ่ะ
2,000
มัน 2,000เท่า
มากกว่า 2,000
2,000 เลย
ไหร่นะ 9ป่ะ 2,009
น่ากลัวมาก 2,200แต่ว่า
2,200เออ 2,200
ใส่
เอาอะ
ประมาณนั้นนะ
แฮชแท็กตัวเลขที่ไม่ธรรมดา
แท็กตัวอะไรที่ไม่ธรรมดาแท็ก
แต่ถ้าตัวเลขธรรมดาเหรอฮะ
แน่นอน
creator มือใหม่
เอาลงมาละ
เอาเมื่อกี้ผมเชิญไปแล้วอ่ะ
อ้าว
แป๊บนึงนะผมเชิญใหม่
ไม่ติดหรือเปล่าไม่ติดหรือเปล่า
ไม่ติดหรือ
แล้วผมไม่ได้
บอกนะปา
เปล่า
เปิดไมค์ในดิสด้วยนะ
ติดแท็ก creator มือใหม่
หรือว่าเราเชิญผิดคนวะเมื่อกี้
เอา
ไม่เชิญผิดคนนั่นแหละ
เชิญตัวละครลับมา
ตัวละครลับที่ไม่รับเปล่า
เอ้ยมันมีนะผมเคยแบบกดเชิญเพื่อนแล้วเชิญผิดคนไม่เชิญคนอื่น
แล้วคนอื่นมันก็งงเลย
ชื่อ ชื่อใช้กันไงชื่อเขียนชื่อหน้าเขียนแล้วก็กดรัวๆแล้วเขาก็เข้ามาพิมพ์ในช่องแชทเราเชิญผิดป่ะครับผมเออว่ะ
น่ากลัว
เชิญผิดคน
เออว่า
เชิญผิดฮะน้อง
แล้วไอ้คนที่ไม่เข้าก็นั่งเงียบด้วย
เรียบร้อย
ไม่บอกเลยว่า
ต้องนั่นไง
เงียบ
ต้องเป็นผู้ดีก่อนไง
เลย มา
เชื่อเก่งนินจาโคตรเก่ง
ไหนๆเขาก็ stream start แล้ว มา
ตีสองที่ตี101โคตรเก่งเลย แต่หน้าตาแม่งเจ๊ชงยาไปหน่อย
Sorry
นี่คุณคิชิระเขาได้ยังอ่ะ ทำไมเขา
นั่นสิ แต่คนที่รักเขาไลฟ์แล้วนะ
เกโคกะวิวัฒนาการล่าเมกาด้วยเลย
ฮัลโหลครับคุณคิชิระเขาได้ยังครับ
อาโย
จะดูไลฟ์คุณมิกก่อนก็ได้นะฮะ
เงียบ
กำลังเล่นนะปะไอ้
อาโย
VTuber Studio ป่ะ
<laughs>
มันชวนได้นะ
ฮัลโหลครับ เฮ้ย
อ้าว
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับผม
อ้าว
กำลังรออยู่กำลังรออยู่
อาโย
เอากูปอดเขาเข้าไม่ได้
อ้าวเรียบร้อย
เอา
มา
สวัสดีค่ะทุก
เรียบร้อย
ครับแบบ
คน
อันเชิญแบบ synchro ครับคุณคิ
ดีฮะ
ดูความเป็นของเราสิทุกคน
ชิระครับ
แน่นอนว่าเทพสุดๆ
เฮ้ย
เทพ
โอ้ my god
มันขึ้นหมดเก้าด้วย
โอ้ my god
โอ้ my god
ลอง
โดน
<laughs>
ออกเข้าใหม่ไหม
คำสาป
โอ้ย 600 แล้วอะ
โดนคำสาปไปนี่จบเลยนะ
มัน ขอสังเวยเลขปิงของคุณฮานามินะเชิญคุณคิชิระแบบ
700
synchro มาก
1,800
ไอ
ว้าว เฮ้ย
เฮ้ยพัน
อันนี้คือแบบ
พันพัน
สอง
อ้าวหายไปคนนึงแล้ว
อ้าว
อ้าวใครหายใครหาย
อ้าวใครอ่ะ
คุณโบน
ใครหาย
ใครหาย
คุณโวนคุณโวน
ผมไม่นะ
ไม่นะคุณโบน
ว่า ใครเดินเตะ
บ้านะ
เรียบร้อย
ปลักบ้านคุณโบนอ่ะ
เดี๋ยวใครเดินเตะปะ
โอเค โอ้โห
เห็นแบบนี้แต่เราก็ยังอยู่นะ
เอาอินไว้หมดแล้วครับคุณโบนด้วย
แต่ว่าเราจะพูดดีเลยนิดนึง
เอาไว้
อ้าวเรียบร้อย
อ้าวเหมือนกัน
อ้าว
อ้าวยังไงฮะ
เปียบเลย เหมือนกันแต่คุณคิชิระเหมือนจะเข้าได้แล้วนะ
อ้าว
2,050
2,050 เลยโอ้
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
คุณจะทำสถิติใหม่เหรอ
2,055
2,300ไป2,300
เอ้ย
2,063
2,300ไป
2,300
อุ้ย 2,063
2,300ไป2,300ไป
2,300
มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนเชื่อเราปะ
ไป2,100แล้ว2,100แล้ว
2,115
สวัสดีคุณซายะดูเน็ตที่เราปิงสิ
2,100 แล้ว2,100 แล้ว
โฟครับ
น่ากลัวมากเลย
กลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวแล้ว
ผมไม่อ่านละสายตาจากตัวเลขเพิ่มขึ้นเรื่อย
<laughs>
ตัวเลขตัวเลข
ตัวเลขมันโหดร้ายมากเลย
วิธีเล่นให้ผ่านให้มานามินำ
ตัวเลขไม่เด
เอาเดี๋ยวผมลองชวนคุณ
แหม
ไม่ถ้าเรานำเราตายก่อนคนแรกบอกเลย
ชิระใหม่ แล้วก็ชวนคุณโบนใหม่
ตอนนี้กำลังแบบแคปรูปรัวๆ
เอ้ย ส่งให้ด้วย
ได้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 
ตัวเลขไม่ดี
เรากำลังเผยแพร่
เลข
ตัวเลขไม่ดี
ตัวเลขให้กับทุกคน
โหดจริง
ไปแพ้ตัวเลข
ไม่ไปลดไป1,700แล้ว
หวยนะฮะ
ตัวเลขมันโหดร้ายมากอยู่ผมปิดอันนี้กับแชร์จอ
หมดไร
เรากำลังแบบ
แล้วคุณเข
เดี๋ยวเรา
อืม
้าสวนมาได้ไหมอ่ะคุณคลิกขวาจอยผมได้ไหมอ่ะ เออ เปลี่ยนจากแบบเนี่ย
เดี๋ยวออกดิสดีกว่า
คลิกขวาได้บอ
เออ
อ้าว
พอปิดดิสแล้วดีขึ้นเห็นไหมกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
ดิสเหลือ5 คนเป็นเพราะดิสเหรอ
200นะ200
เห็นไหมดีขึ้นแล้ว
เออดีขึ้นจริงดีขึ้นจริง
100 อ่า
ดีขึ้นแล้วเออ
ดีแล้ว
เห็นไหมล่ะ
เฮ้ย
ความเน็ตของผมอะ
ข้างล่าง
ความเทพอะ ความเทพอะแมน
เชิญแล้วเชิญแล้ว
<laughs>
อืมขอพร
ตอนนี้กำลังรอเพื่อนๆให้เข้ามาคบกันทุกคนนะคะ
ตอนนี้เกมเข้าผ่านมอดหรือว่าเกมเข้าผ่
เอา
ก็ผ่านเกมปกติ
าน เกมปกติหรือเปล่า อ้าวแล้วทำไมเข้าไม่ได้กัน
เข้าไม่ได
อ้าวติดปั้ญหาแล้วยังไงฮะยังไง
อ่ะ เกี่ยวปัญหาแล้วพอจะไลฟ์
ว้าย
ยังไงฮะยังไง
วาย
ยังไงฮะ ยังไงฮะ
แล้วมันเกิดเหตุการณ์ตอน 20 นาฬิกาใช่
อ้าวเรียบร้อย แค่
โอ้
เจอเหตุการณ์ตอนเป๊ะ
คอนเทนต์เข้าหา
สวัสดีครับสวัสดีครับช่องแชททั้งหลายนะครับโอ้สวัสดีครับคุณ
เวลาเป๊ะเป๊ะ
สยหะนะครับอันนี้รอสักครู่นะครับก่อนที่คุณจะมาแปลงร่างเป็นผีตอนนี้ผมขอเชิญเพื่อนๆเข้ามาก่อน
อันเชิญ
โอ้เพื่อนผมไหว
คุณต้องอันนี้คุณต้องอะไรวะถวายหัวหมูก่อน
อุ้ยน่ากลัว
เชิญคุณนามิเข้ามาได้ไหม เข้าไม่ได้เลยครับทั้งคุณโบนทั้งคุณชิระเลยครับ
คุณต้องถวายน้ำแดงก่อนต้องถึงจะเข้าได้เชื่อผมมั้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้อง
บ้าเลย
รีห้องใหม่
ขี้เกียจ
ลองสร้างห้องใหม่ไหมอ่ะลองสร้างห้อง
น่า
นะ
ใหม่
จะต้องรีห้องใหม่สร้างใหม่
สร้างใหม่อะสร้างห้องใหม่
รีบ
โอเคงั้นสร้างห้องใหม่นะคะทุกคน
สร้างใหม่สร้างใหม่
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
สร้างใหม่
เอ๊ะ นานจังแป๊บนึงนะ อ๋อ รีโป้กำลังอัปเดตพอดี รอแป๊บ รอแป๊บนะคะทุกคน อัปเดตอยู่ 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 จอยตามเข้าไปนะ พวกกำลังอัปเดต ในเวลาที่เรากำลังไลฟ์ด้วยนะคะ อย่างนี้ ไม่มีความสมเหตุสมผลเลย อาจจะโหลดช้านิดนึง ใช่ไหม เดี๋ยวรอแป๊บ ก่อน จีดีจีจิว รอแป๊บนะ ไม่รู้มันโหลดนานไหมมันก็ขึ้นทีละเปอร์เซ็นต์อ่ะ อ่า มันค่อยขึ้นทีละเปอร์เซ็นต์แบบแอะแอะแอะเลยอ่ะ ต้องรอ เดี๋ยวรอก่อนนะ กำลังโหลดอัปเดต มันบอกว่า R.E.P.O อัปเดตจริงอ่ะ หรือไม่ต้องรอมันอัปเดตละ ว่าเล่นไปก่อน ได้ไหม ผมก็ต้องรอมันอัปเดตทีเดียวแล้วมันค่อยได้ปะ ไม่แน่ใจเลย <coughs> มัน launching อยู่ดิ รอแป๊บนะ ให้เพื่อนรอก่อน <coughs> ดูดิ มันกำลังแบบฮะเดี๋ยว Manami ให้ดูดีกว่า ดูดิ <laughs> มันกำลังแบบ loading ป่ะทุกคน เห็นโหลดอยู่ไหม อ๋อไม่ใช่ อันนี้ไม่นี่ เห็นไหมมันโหลดอยู่ ต้องรอมันแป๊บนึงนะเอ็ดแล้ว 8%แล้วค่ะ รอแป๊บนะคะท่าน เมื่อคน รอฉันหน่อย อ้าว โหลดนานมากเลยอ่ะ หนูว่ามัน cancel launching ก่อนได้ไหมหรือว่าไม่ได้หรือยังไง ผม cancel ได้ไหม ถามคุณฟอร์ดแป๊บมัน แคน มัน ยกเลิก อัปเดตไปก่อนได้ปะ <laughs> ถามคุณฟอร์ดก่อน <laughs> เพราะมันไม่แน่ใจว่ามันยกเลิกอัปเดตไปก่อนได้ไหม นะ ดีดีดี ไม่งั้นมันจะไม่ให้เข้างั้นต้องรอแป๊บ เดี๋ยวบอกคุณฟอร์ดก่อนว่ารอแป๊บนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน 24แล้วทำไง ก็ หรือไม่ก็มานามิอาจจะ stop live ไปก่อนแล้วเดี๋ยวมานามิมาไลฟ์อีกทีเพราะมันน่าจะดึงเน็ต จะได้รีบเล่นกันเฮ้ เดี๋ยวมาไลฟ์อีกรอบหนึ่ง บ๊ายบาย